สวัสดีค่ะน้องๆค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศงานอะไรนะ
Blush Blossom Fan Fest ค่ะ
ถ้างั้นอยากให้แนะนำตัวทีละคนหน่อยได้ไหมจ๊ะ พร้อมท่าน่ารักน่ารักด้วยเอออ่ะเริ่ม
เอา
โอเค สวัสดีค่ะ มิวนะคะ
เอ๊ มาต่อเลยจ้า
สวัสดีค่ะ เลิฟนะคะ
คาดหวังคนนี้มาก
อย่าคาดหวังไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง
อ่า
สวัสดีค่ะ น้ำตาลนะคะ
อ่า
ก็จะเจนซีอ่ะ
เน่
อ่ะข้างหลัง
เฮ้ยพี่วิวปิดท้ายวิววิวปิดท้าย
โอเคเอาเอาเอามิวนิกปิดท้ายเพราะว่ามิวนิกชิน
โอเค
อ่า
สวัสดีค่ะมิวค่ะ
เออนี่ก่อน
ชิมเปิดก่อนเลยเหรอ
สวัสดีค่ะค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ เอมี่ค่ะ
เออ
อันนี้ยังไม่น่า
โอ้โห
เออ
ค่ะ สวัสดีค่ะบอนนี่ค่ะ
อ่า
เครียดแล้วนะคู่สุดท้ายอ่ะ
สวัสดีค่ะจูนค่ะ
เออ
เปลี่ยนละเปลี่ยนละ
นี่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 คนนี้คนนี้คนนี้
ที่สุดอ่ะ
เยอะขอใหญ่ๆ ขอเวอร์อ่ะพื้นที่ให้
สวัสดีค่ะมิวนิกค่ะ
สอนน้องปะเนี่ย
ไม่ได้สอนไม่ได้สอนก่อนอื่นเลยค่ะสิบสาวค่ะ ความพิเศษของงานวันนี้และแต่ละคู่เราจะได้เห็น moment อะไรยังไงบ้าง คือบอกกันไปเลยแบบไปลายๆให้แฟนได้แบบเตรียมตัวเขา
moment เนี่ยเราต้องไปดูกันหน้างาน เพราะว่าบางทีเราจะมีการ improvise
อารมณ์ตรงนั้น
ใช่ แต่ว่าเดี๋ยวให้แต่ละคู่เนี่ยบอกเป็นรสชาติดีกว่า ว่ารสชาติของตัวเองในโชว์เนี่ยเป็นรสชาติอะไร
เมื่อกี้พี่เออเขาก่อนที่เราสัมภาษณ์ไปน้องเลิฟบอกไปแล้วว่าเป็นอะไรนะ
มะม่วงน้ำปลาหวาน
ว่าเราลองเปลี่ยนไหม
อ่ะลองเปลี่ยนดูลองเปลี่ยนเป็นอะไรดี
โห ส่งมาเลยเหรอ
วันนั้นเราเป็นขนมที่เราเคยคุยถ้างั้นวันนี้ขอเป็นอาหารดีกว่าเออเพราะอาหารมันดูหลากหลาย
อ่า
เอออะไรนะคะน้องซันฟิล์มอยากเริ่มก่อน
นี่
เริ่มก่อนโอเค
โอ้โห หลากหลายรสชาตินะคะ นี่หนึ่งเดียว
อาจจะเป็นในส่วน
ของอะไรคะ
ต้มยำกุ้ง
ซอฟต์พาวเวอร์นะคะ
เออ
ต้มยำกุ้ง
ถูก
หรือว่า
หนูให้หนูซื้อซื้อซื้อต้มยำกุ้ง
เพราะอะไรเพราะอะไรมันเหมือนกับพูดอะไรมีความมันความเปรี้ยวความเผ็ดเหรอคะ
มีความมันความเปรี้ยวความเผ็ด คือเอาเป็นว่าครบรส แล้วก็มีความเป็นไทยอ้า spoil เนี่ย
เอาแล้ว
เออเดี๋ยวอ่ะ
เอาเราเป็นอะไรดีอะ
มิวเลิฟก่อนลูก
คือตอนแรกอ่ะ
ใครคิดออกพูดเลยค่ะ
อ่ะ
พี่มี่ค่ะพี่มี่คิดออก
เราเป็นอะไรคะอาจจะ
ดูแล้วใช่ไหม
ผงชูรส
นัวเกิน
นัว
นัวนัวเกิน
กินกับอะไรก็อร่อย
เออ
อ่า
เป็น feel นั้น
ใส่กับอะไรก็อร่อย
เขาคิดออกแล้วเขาคิดออกแล้ว
อ่ะยังไงยังไง
เอ้าเมื่อกี้บอกคิดออก
อุ้ย
อาหารมีหลากหลายรสชาติ
อ่ะ
อาหารมีเยอะ
รู้จัก
ใต้ออกตก
รู้จักแกงโฮะไหมคะ
รู้จักรู้จัก
โอ้ยอย่างนี้เหรอโอ้
อันนี้คือเริ่มพูดไปเรื่อยละคือคือแกงแกงโฮะเนี่ยถ้าใครแบบเคยลองกินอ่ะ ชื่ออาจจะแปลก แต่พอได้ชิมคืออร่อย
อ่าเอา
อุ้ยดูมีกิมมิกอะ
ไม่แต่ว่าคำว่าโฮมันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์แบบโฮ
โห
ขอบใจนะ
ดีดีดี
ถ้าชอบในคอนเสิร์ตเราสามารถร้องว่า
โหนี่
ได้มีใหม่ละ
อ่ะตัววนค่ะ
คิดได้หมด
เลย
อ่ะวิว
วิวอ่ะวิว
ค่ะ
เอาละ เป็นวอฟเฟิลอะที่กินไปเมื่อกี้
เป็นไอ้นี่ดีกว่าเป็นสปาเกตตี้
เอ๊
รสอะไรคะสปาเกตตี้อะไรคะ
รสชาติอะไร
รสชาติอะไร
คาโบนาร่า
หวานหวาน
ง่ายกินอร่อย แต่ติด glam
เออ
ติด glam จริงๆติด glam จริง
เรารู้แล้วว่าคอนนี้มีอะไรความไปเรื่อย มีอยู่
อ่ะสุด
อ่ะคนสุดท้ายลูก
เป็นอาหารทะเลค่ะ
อ๋อซีฟู้ดนะคะ
ใช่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 
เท่านั้นทุกคนเงียบพอแค่นี้
อยากกินซีฟู้ดเลยอะ
เออ
เป็นไงบ้างกับการเตรียมพร้อมค่ะ
ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่านอกจากคิดเมนูอาหารแล้วอะมัวแต่คิดลืม blocking
เออ
เมื่อกี้คิดเอ้ย blocking ยังไงนะ แต่ว่าเดี๋ยวกลับมาแน่นอน เดี๋ยวไปทวนทวนทวนตื่นเต้นตื่นเต้นมาก ครั้งแรกอะ
เออ
ครั้งแรกที่ได้รวมตัวกันแบบ
อ่า
ถือว่าเป็นปรากฏการณ์
ครั้งยิ่งใหญ่
ครั้งยิ่งใหญ่เลยโอเค
ใครฝึกซ้อมหนักที่สุดคะดูแบบอุ้ยเขาจริงจังมากๆเลยกับงานนี้
ทุกคน
ทุกคนดูตั้งใจ
ทุกคนเลย
ทุกคนมี part ของตัวเอง
ใช่
แต่ละคนมี part ไหนที่แบบโดดเด่นแล้วแบบคอย support เพื่อนๆบ้างไหมคะ
โดดเด่นทุกคน
แต่คนที่ช่วยจำ blocking ให้เรามากที่สุดคือนี่เลย
จริง
ใช่เป็นนักเรียนนักเรียน
อาจารย์อาจารย์ค่ะ
นอกจาก blocking แล้วยังมีท่าเต้นที่เขาคอยทวนหนูด้วย
ใช่
เป็นอาจารย์
ไม่ต้องบอกก่อนว่ามิวนิกอะเป็นคนที่เข้าเขาเรียกว่าเข้าซ้อมไม่ได้บ่อยขนาดนั้นนะแต่เขาจำทุกอย่างได้แบบแม่นมาก
แล้วเขาจำให้เราด้วย
ใช่
นี่คือประเด็น นี่คือประเด็น
เขาไม่ได้จำแค่ตำแหน่งตัวเองเขาจำตำแหน่งให้ทุกคน
ใช่
ยากยังไงบ้างคอนเสิร์ตนี้เพราะพอสิบสาวรวมกันเนาะแต่ละคนก็คิวงานแบบยากเลย
มันโซะ
มันโซะ
มันโซะทุกคน
เออ
ทั้งโฮทั้งโซะเลยเว้ย
ทั้งแกงโฮะทั้งโซะ
แต่เมื่อกี้บอกติดแกรมนะเออ
ก็ติดแกรมด้วยไง ใช่
ความที่ทุกคนแบบว่าป๊อปเกินงานเยอะแต่ก็ยังมีเวลาแบบช่วยกันซ้อมมีเวลามาซ้อม
ใช่ แต่ต้องบอกว่า
ตั้งใจ
อืมคือทุกคนทุ่มเทมากๆค่ะ แบ่งเวลาดีมาก
อะไรยากที่สุดในคอนเสิร์ตในงานนี้
blocking
blocking blocking
เราไม่ยากแล้วไงเรามีเรามีน้องช่วยแล้วเรามีน้องช่วยแล้ว
แต่บนเวทีเขาจะมาดึงหนูเนี่ย
คือสิบคน เออไม่ได้
มันก็จะมีดึงดึงกันบ้าง
อะไรอย่างเงี้ยเออเรียกไปเลย อย่างเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยเราก็โซะ
โซเปลี่ยนศัพท์
จริงปะ
เปลี่ยนศัพท์จริง
หนึ่งร้อยล้านชุดที่นี่
ถูกต้องวันนี้วันเดียว
กี่ชั่วโมง
เอาเดี๋ยวดูว่าชุดเยอะแค่ไหนชุดเยอะจริง
เออ
สมมติให้แต่ละคู่แบบวนนะวนลองลองแบบ spoil ของเพื่อนดูว่าแบบถ้าคนดูแล้วจะทำหน้ายังไงอ่ะน้ำตาลถ้าเกิดดูของมิวเลิฟเป็นยังไงคะ
ๆดูของมิวเลิฟเหรอคะ
เออแล้วรู้สึกยังไง
เนี่ยมัน
จะเป็นแบบนี้เลย
งอะ
อ่ะแล้วถ้ามิวเลิฟดูของมิวนี้นะคะอุ้ยเหมือนกันเลยนะ
แอบเขิน
เออ
แอบเขิน
แบบคือ
ต้องบอกว่าฟิน
อ่าอ่ะแล้วถ้าเกิดมองคู่เอมมี่วันนี้อะคะลูก
กรีดอ่ะ มันต้องกรีดอ่ะ
เออต้องกรีด
อก
อย่างเงี้ยเหรอต้องส่งเสียงอ่ะ
เออ
ต้องส่งเสียงออกมาเลย
เอออ่ะแล้วถ้าเกิดมองคู่จูนกับมิวนิกบ้าง
ทำไงดีเนี่ย
คือต้องเต้นตามอ่ะ
อ่า
คือต้องต้องใส่เอวตาม
ต้องใส่เอวตามคู่นี้แบบเอว
ใส่เอว
เฮ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอเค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 
เห็นไหมเราต้องให้คนอื่นแอบ spoil ของอีกฝั่งหนึ่งอ่ะแล้วถ้าเกิดเป็นน้ำตาลฟิล์มอะคะ
ใช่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 
ตลก
อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นเลย
ตลกโชว์หรือตลกหน้าพี่ไม่แน่
โห คือถ้าเกิดว่าใครรู้จักเพลงเนี่ยลุกขึ้นเต้นแน่นอน
อ่ะจริง
แสดงว่า
นี่ไงเห็นไหมเขายังบอกตัวเองเลยว่าเห็นไหม
เออ
ยังไม่ทันเริ่ม
แต่พวกคุณก็คือ confirm จากการันตีจากแฟนๆได้เลยเพราะว่าคุณโซเอาสองรอบเลยเป็นไงบ้างคะถามถามอารมณ์ตอนที่กำลังกดบัตรอะลุ้นไหมคะ
ลุ้นลุ้นมาก
มีใครไปบนไปอะไรบ้างไหมคะ
โอ้โหก็
ไม่ได้บนเพราะรู้ว่าจะโซเอาอยู่แล้ว
อ้าว
กำลังจะบอก
โหโห
หลังบ้านด่วน
เออ
กำลังจะบอกว่าแฟนๆหรือเปล่าไม่บน
อืม
ค่ะ
สองรอบเลยเนาะจริงๆก็เข้าใจใน part ของเพื่อนต้องแอบลุ้นพอได้มาแล้วมีอะไรอยากบอกแฟนๆไหมคะที่เขาแบบโหคิดกันเร็วมาก
โอ้ย
แฟนๆเก่งมากค่ะเน็ตไวมากเลยค่ะ
เดี๋ยว
จริงๆ อันนี้เรื่องนี้นับถือมากๆเลย
อยากบอกทุกคนละค่ะว่า เชื่อว่าทุกคนจะไม่ผิดหวังเลยที่ได้มาดูโชว์ของเรา รวมถึงทาง live streaming ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะใครไม่ได้มาก็ live streaming
ใช่
ใช่ใช่ค่ะ
วันนี้ค่ะ มีอะไรอยากบอกแฟนๆทั้งหมดไหมคะทั้งในฮอลล์ที่แบบมารอเจอเราแล้วก็อยู่ทางบ้านด้วย แต่ละคู่เลยนะคะ
ก็
เตรียมพร้อม
เอ่อเตรียมพร้อมใครเราหรือเขา เราหรือเขา
ถ้าถามถึงเขาไม่ก็ถ้าพูดถึงเขาก็อยากบอกให้เขาเตรียมพร้อมนะคะ รับรับความแบบจุกและสนุกมากๆค่ะ
ใช่ก็ขอบคุณที่ support พวกเราอย่างดีนะคะ เชื่อว่าทุกคนต้องภูมิใจในตัวพวกเราแน่นอนค่ะ
อ่ะ อ่ะเอาหมดได้ มิว เอ้ยไม่ใช่มิววิววิววิวมิว
ค่ะก็จะบอกทุกคนว่าคือวันนี้พวกเรานี่แบบทุ่มสุดตัวจริง ๆ ค่ะ ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ เชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะต้องชอบแล้วก็ภูมิใจในตัวพวกเราทุกคนค่ะ ก็อย่าลืมส่งเสียงกรี๊ดดัง ๆ ให้พวกเราด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจค่ะ
อีวันนี้ค่ะ
ก็อยากบอกว่า ขอบคุณที่มาดูนะคะ เต็มที่กับโชว์มาก ๆ ตั้งใจซ้อมมาก ๆ แล้วก็จะทำมาให้ดีที่สุดไม่ให้ทุกคนผิดหวัง
หวังว่าทุกคนจะชอบโชว์ของพวกเรา แล้วก็ลองเต้นตามกันนะ
อ่ะต่อไปค่ะเจนยืนค่ะ
ก็ เอ่อจะบอกทุกคนว่าตอนนี้ทุกคนไม่ต้องเตรียมอะไรเลย เตรียมตัวมาสนุกกับพวกเราก็พอ พวกเราก็ ไม่ได้เกรงอะไรก็ปล่อยใจปล่อยจอย
ก็ไม่ได้เกรง
ไม่ได้เกรงว่าปล่อยใจปล่อยสนุกไงคือเออเต็มที่กับมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ก็หนูขอขอบคุณ inter fan ละกันค่ะ ก็ thank you so much for your support. uh, we work so hard for this show and hope you guys have a good night tonight นะคะ Please enjoy our show.
ก็ขอบคุณนะคะที่สนับสนุนพวกเรานะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขไปตลอดโชว์ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นอีกครั้งที่ พวกเราได้เปิดใจทำอะไรใหม่ๆ หวังว่าจะชอบนะคะ
ค่ะก็ที่สำคัญเลยอยากจะให้ทุกคนสนุกไปกับโชว์ และทุกคนเห็นเราบนเวทีเต้นสนุกสนาน เรามองลงไปก็อยากเก็บภาพความทรงจำกับแฟนๆเหมือนกัน ถ้าใครร้องได้นะคะร้องใครเต้นได้เต้นเลยค่ะ ฝากด้วยค่ะกับ Blush Blossom ค่ะ
มีใครร้องไหม
ร้องเพลงดีกว่าเพลงดีกว่า
อะไรเราจะได้เห็นลูกๆด้วยไหม
ลูกๆเห็น
ไปรอลุ้นกันเนาะ
มีใครโดนเหยียบเท้าเราไหมคะน่าชอบเหยียบเท้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ